ทุกคนยังจำ Airi เลนกลางกันได้ไหมครับ ผมเนี่ยได้กดเจอเขาอีกรอบนะ เดี๋ยวผมเท้าความก่อนเลย ครั้งที่เราที่กดเจอเนี่ยเขาแย่ง offlane เพื่อนนะแล้วเพื่อนไม่ให้ มันบอกงั้นขอ mage แล้วมันมี mage อยู่แล้วเว้ยทีมเรา carry ไม่เป็น จะแย่งเลนเพื่อนให้ได้เลย จนเพื่อนอีกคนเนี่ยต้องเสียสละให้นะ มันก็ไม่ยอมนะครับ โคตรงอแงเลย แล้วกด Airi มาเลนกลางเฉยเลยนะ ผมก็เลยบอกว่างั้นมาฟาร์มมาเดี๋ยวจะ carry ให้ คือทีมเนี่ยพยายามที่สุดแล้วนะให้ draft มันดีที่สุด แล้วมันบอก Airi กลางไงงงไร ไล่ลูเมียเข้าป่าไปอีกนะ โคตรมึนเลย เหตุผลเพราะว่าอยากใช้ flicker มูหลานก็เลยอวยพรเลยครับ
ไอ้หน้าไอ้ไอ้นี่หัว
แล้วเกมนั้นผมก็ได้แบกเขาไปนะ damage เขาเนี่ย30,000ท้ายคลิปเนี่ยผมจะแปะลิงก์เกมนี้ให้นะ จากนั้นความเกรียนของมันเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะ เขาก็ทำคลิปมาแซะผมเรื่อยนะครับ
ก็อยู่กับผมโฟร์เยสนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนมโฟร์โมสนะครับ คนดูขั้นตอนที่1นะครับ คนดูเราจะต้องเอาเข้าปากนะครับ อร่อย
ผมไม่ได้ใส่ใจนะ แต่ว่าลูกเพจเนี่ยส่งมาให้ดู จากนั้นผมก็กดโซโล่แรงนะครับ แล้วผมเนี่ยก็เจอมันอยู่ตรงข้ามนะเล่นแวร์นะครับ เกมนี้ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ เกมนี้เนี่ยจะไปเร็วหน่อยนะ เกมนี้เหตุผลที่ draft เซฟิล่ามาเนี่ย เพราะว่าฮีโร่ฝั่งเขาเนี่ยโถมเยอะนะ แล้วก็เซฟิล่าเนี่ยมัน ulti หลบซิลได้นะครับ ระยะก็ไม่ได้ไกลจนเกินไปนะ damage ก็มีนะครับ เป็น mage ตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะ แต่ว่าอาจจะเล่นยากไปนิดนึงกะ skill ยากนะ ถ้าเจอฮีโร่โถมเยอะแล้วเป็นฮีโร่ที่ skill ชุดเดียวเนี่ยเซฟิล่าเหมาะมากเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยผม ulti หลบลัมเบอร์ได้เยอะมาก ลงฝั่งเราก็เป็นแก๊กนะ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าฝั่งเขาเริ่มเลนไหนจบเลนไหนนะป่าเขา อีกนิดเอียงซ้ายแล้วก็ยึดมาคุมที่พุ่มขวานะครับ เราจะได้มีโอกาสตอดเลือดเขานะครับ skill 2เนี่ยอาจจะใช้ยากนิดนึงนะ แต่ว่าใน team fight เนี่ยมันโดนแน่ๆนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนสูงมาก แล้วก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจุกจิกเลย เป็นฮีโร่ที่ระยะเนี่ยถึงแวนด้วยนะ
一人だと早く歩ける。
ก็เหมาะมากเลยนะครับถ้าเอามาเจอแวนนะ
でも、大勢だともっと遠くへ行ける。
แวนเสีย flicker ไปนะครับ เท่ากับว่า fight มังกรเนี่ยเขาจะไม่มี flicker ละ คีร่าก็เล่นง่ายเลยครับ จากนั้นเราเคลียร์กลางหาเวล4นะ เกมนี้ spoil นิดนึงแล้วกันนะ แวนนี่ตายก็10ตัวนะครับ ตายไป9นะเกมนี้ ไม่ได้เจอกันนานนะ เป็นปีเลย ยังโยนเหมือนเดิม จากนั้นฝั่งเราก็คุมมังกรนะครับ แวนไม่มี flick นะ เกมนี้ยังไงก็ทีมเราได้เปรียบ แก๊กดึงสวยนะครับ แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยโถมกันสวยกว่านะ แต่เป็นฝั่งเราที่ได้ buff มังกรมา โดนไปครับแวน เป็นฝั่งเราที่คุ้มไปนะ เพราะว่าได้เวทป่าฝั่งเขาด้วยนะครับ ได้ blue buff มา ตัด blue seal ได้นะ ตอนนี้ damage ยังไม่พอนะครับ ต้องย้ำแวนนะเกมนี้ แก๊กดึงสวยครับ
この世は私のものよ。
อย่างนี้รอดยากครับ แรงนะคนดูเซวิล่าไม่ใช่ไม่แรงนะ เหมือนจะไม่แรงนะครับ แต่แรงมากเลย
ถูกโจมตี
ชมแก๊กนิดนึงนะ เมื่อกี้ ดึงสวยดูสวยมากนะครับ
ศัตรูหายไปแล้ว
เหมือนเฟนิกซ์จะจำผมได้นะ
私を好きでいることがあなたの誇りであってほしいと思います。
เคลียร์กลางก่อนนะครับ เน้นรับเลนกลางก่อนนะเมจถ้ารับกลางตลอดทุก wave เนี่ยยังไงก็ไม่จนนะ หรือว่าถ้ามันกลับมารับไม่ทันเนี่ย ป่าต้องพร้อมรับนะครับ ต้องดูป่าอีกทีนึงนะ ไม่งั้นนี่ป้อมกลางโดนตุ๋ยได้นะครับ ตรงนี้ยังไม่4 นาทีนะ เราก็อาจจะไม่กลับมาก็ได้ถ้ามันมี fight จริงๆนะ แต่ถ้าจำเป็นเนี่ยกลับมารับ wave ก็ทำให้การเงินเราเนี่ยสูงขึ้นนะ อีกอย่างเราก็ไม่ไป tag wave แครี่มากจนเกินไปนะครับ
早く歩く。
fight นี้ฝั่งเราขาดทุนไปนะ เป็น triple kill ของแวนนะครับ ป้อมล่างก็น่าจะโดนไป รอ item นิดนึงนะ ฝั่งเขาเนี่ยแทบจะไม่มีตัว late game เลยนะครับ เกมนี้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
他人を羨むより
แล้วฟอร์เรนล้ำสุดฮะเก็บอีกนิดฝั่งเขามาได้นะ
すごい自分でありたい。
ตอนนี้เหลือ buff Dark Slayer นะครับโหยแรงจัดเลย โดนแซะไปนิดเดียว ลัมเบอร์ฟิกยกนะ แก๊กดูสวยนะครับ เลนกลางไม่มีคนเติมนะ เสียดายมากเลย เสียป้อมกลางไป ต้องชะลอเกมรอป่านิดนึงนะครับ เกมนี้ มังกรเกิดนะครับ ต้องดูเพื่อนนะว่าจะเลือก buff ไหนนะครับ แล้วก็เทไปเล่น buff นั้นนะ หาข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนเดินนะ แต่ถ้ามี ulti เนี่ยแหลมได้เลย อยู่บนเยอะนะครับ ไบรอนอยู่มังกร ไฟบนไม่น่าไหวนะ
よりも未来での時間の方がと大切でしょ。
ซ้ายนี่น่าจะเยอะจัดเลยนะครับ ต้องอ้อมนะ เขาเสียมังกรไปก็พยายามเอา Dark Slayer นะครับ stun สวยครับตรงนี้ เก็บแวนมาได้
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ซิลเสียกดแข่งนะครับ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะ fight นี้เราคุ้มกว่า แรงจัดเลยครับอีกนิด
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ต้องรีนะ จากนั้นก็เคลียร์กลางก่อนนะครับ
応援ありがとう。もっと頑張ります。
โลมกับแครี่อยู่บนนะ ฝั่งเขา ตรงกลางมีอีกนิดตัวเดียว เราได้เติมก่อนนะ อีกนิดจะถึงช้ากว่าเรานะครับ ฝั่งเขา skill หมดไปแล้วด้วยนะ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
แบบนี้รอดยากครับ
待たせたわね。
1แลก2ไปนะ fight นี้ แก๊กดึงสวยครับก่อนตาย อีกนิดเสีย flicker ไปแล้วอย่างนี้รอดยากครับ เหมือนเดิมเลยครับ เคลียร์กลางก่อนนะ พยายามอย่าให้ wave lane เราตก แล้วก็เป็นการคุมน้ำไปด้วยนะครับ
未来での時間の方が
เห็นไหมครับว่าซิฟิล่าเนี่ยมัน ulti หลบลัมเบอร์ได้นะ แล้วช่วง late game เนี่ย มัน cooldown พอๆกันเลยนะครับ ถ้าลัมเบอร์ไม่ flick ยกเนี่ย เราจะโดนยกยากมากนะ
心に愛がある人は
skill เคลียร์ wave ก็เร็วนะครับ ไม่แย่นะ
しいわ。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผมมองว่าถ้าเล่นดีๆเนี่ยเป็นตัวที่เก่งระดับหนึ่งเลย จังหวะนี้นี่ลัมเบอร์ยกสวนเลยนะครับ
この舞台は私のものよ。
แล้วแวนแหลมจัดเลยครับ ulti ผมก็ยังไม่เสียนะ เสียเชิงไปครับช็อตนี้
โจมตีป้อมศัต
จากนั้นก็หาเงินเหมือนเดิมนะ ทุกวินาทีเนี่ยมีค่านะครับ พยายามหา wave หาเงินให้ได้นะ
応援ありがとう。
ถอย
頑張ります。
การเงินเนี่ยต้องตามเพื่อนให้ทันนะครับ ยิ่งเล่น mage กับ carry นี่ เงินตามเนี่ยเพื่อนเราก็เล่นยากนะ ต้องหา damage จ่ายให้เพื่อนนะครับ
ステージの準備を始めましょう。
หลบได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเซฟิล่าเนี่ย ulti มีประโยชน์มากเลยนะ
ถอยกำลังไปช่วย
過去よりも
ตรงนี้เสียแก๊กไปนะครับ
未来での時間の方がずっと大切
でしょ？
เมื่อกี้ไม่รู้จะตามไปช่วยยังไงนะ เป็นมุมฝั่งเขาพอดีนะครับ รอให้เขาดัน wave มานะ แล้วก็รอแก๊กเกิดด้วย ทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับเกมนี้
心に愛がある人は魂
ป่ากับออฟเลนเราทำบนสูงนะ
と美しい。
เทมารับล่างนะครับ อีก50วิเนี่ย มังกรกับ Dark Slayer จะเกิดนะ
一人だと早く歩ける。
ได้ fight แน่นอนนะครับ
でも大勢だと
แล้วแก๊กดึงสวยจัดเลยครับ fight นี้
An enemy has been defeated.
เดินไปดึงเอาดื้อๆเลยนะ
スポットライトを浴びた私は手強いわよ。
Your team has destroyed a
เป็นฝั่งเราที่ได้สวนขึ้นมานะครับ
An enemy has been defeated.
เลนบนเพื่อนเราได้ไบรอนมาด้วยนะ
この舞台は私のものよ。
เล่นแบบนี้เลยครับคนดู ทิ้ง skill 2เนี่ยโซนไปเรื่อยๆนะโดนก็ได้ไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับ
私を好きでいることがあなたの誇りであってほしいと思います。
เพราะว่า skill 2เซฟิล่าเนี่ยระยะมันไกลมาก ถ้าฝั่งเขาถลำเข้ามาเนี่ยมันก็โดน skill 1นะ แถม ulti ยังใช้หลบ damage หลักได้ด้วยนะครับ นี่ไม่น่ารอดนะโดน flicker ยกนะ แต่ว่าเพื่อนเราได้ Dark Slayer อยู่ ก็ถือว่ายื้อให้เพื่อนเอา Dark Slayer ได้นะ แล้วแรงจัดเลยครับฝั่งเขา ฟอร์เรนก็โดน shutdown ไปแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยได้ Dark Slayer ก็ปล่อยล้างเลนได้นะครับ เพื่อนก็ปล่อยล้างเลนกลางไปนะ
他人を羨むよりも、僕すごい自分でありたい。
จากนั้นเนี่ยผมเกิดพอดีนะครับ
スポットライト
ulti หลบได้ครับ แล้วคีร่านี่วิ่งบีบเลยนะ ฝั่งเขาเสีย skill ไปเยอะด้วย
An enemy has been defeated.
過去よりも
ทำ wave ขึ้นไปก่อนนะครับ
未来での時間の方がずっと大切でしょ？
ลัมเบอร์เสียยกแล้วนะ
ยังไม่พร้อม
ตรงนี้เล่นง่ายเลยครับ ป้อมบนนี่น่าจะฟรี wave ล่างฟอร์เรนก็ดันมาสวยนะ
応援ありがとう。もっと頑張ります。
โจมตีต้องการกำลังเสริมโจมตี
wave ดัน3ทางเลยนะครับ ต้องดูเพื่อนอีกทีนะว่าเพื่อนจะฝืนเล่นหรือเปล่า
Team has destroyed a tower.
ลัมเบอร์เสียยกไปครับ
An enemy has been defeated.
ulti เซฟิล่าเนี่ยจะเป็นอมตะนะทำให้เรารอดตายง่ายขึ้นนะ
เลือดของฉันเหลือน้อย
心に愛がある人は
ถอย
と美しいわ。
HP เหลือน้อยแล้ว
ไฟนี้ฝั่งเราคุ้มมากเลยนะครับ ได้ป่ากับแครี่ฝั่งเขามานะแล้วก็ได้ป้อมล่างด้วย
ถอย
จากนั้นรอเพื่อนกลับไปรีนะครับ
スポットライトを浴びた私は
มันเล่นสนุกดีนะครับเซฟิล่าเนี่ย
手強いわよ。
ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับถ้าระยะใกล้ skill หนึ่งเนี่ยก็ปล่อยไปได้เลย
私を好きでいることがあなたの誇りであってほしいと思います。
แล้วก็ skill 2ก็เป็น stun นะครับ ระยะไกลด้วย ultimate เนี่ยสามารถกดแล้วเป็นอมตะนะ แล้วยังฟื้นฟูเลือดด้วย เจอฮีโร่ที่ล้วงแรงๆเนี่ยก็สามารถเอาเซฟิล่ามาเล่นได้นะ
ยังไม่พร้อม
と大切でしょ？
รวมตัว รวมตัว
เคลียร์ wave ก่อนนะครับ รอฟอเรนบีบมานะ fight นี้ผมว่าฝั่งเขาเนี่ย
一人だと早く歩ける。
คงไม่ปล่อยให้เราเอามังกรง่ายๆ
大勢だと遠くへ行ける。
แล้วโดนเปิด fight เลยครับ ดึงให้ฟอเรนมาปิดหลังนะ
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ฟอเรนลำยับเลยครับฝั่งเขาเสีย skill ไปหมดแล้วนะ
An enemy has been defeated.
ฝั่งเราคุ้มกว่านะครับ เสียแก๊งไปตัวเดียว ฝั่งเรานี่เลือดเกือบเต็มหมดเลย
ระวัง Dark Slayer
แล้วเขามาพลาดให้นาทีที่ก๊อตเกิดด้วยนะ
กำลังไป
แบบนี้รอดยากครับ
この舞台は私のもの。
3-2 นะ ตรงนี้เล่นได้นะครับ แวนยังไม่มานะ แวนติดเว็บกลางอยู่
ステージの準備を始めましょう。
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยเลยครับ
ストライトを浴びた私は
Dark Slayer ก็เป็นของเรานะ เหลือแวนตัวเดียวนะครับ โดนฟอร์เรนคาป้อมด้วยหรือเปล่านั่น ฟอร์เรนแลกแวนได้นะ โห อย่างเอาเลยครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะกลับมารีนะ แต่ว่าเห็นฟอร์เรนทำขนาดนี้นี่ต้องจบละ
Your team has destroyed a tower.
心に愛がある人は
3ทางแน่ๆนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยไม่มีแครี่กับป่านะ
Super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เพื่อนเรายังไม่มานะครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว
この舞台は私のものよ。
แก๊กดูสวยนะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
You have defeated an enemy.
待たせたわね。
อมตะ2รอบไป เกมนี้ก็ GG นะครับ ก็ย้ำแค้นได้สำเร็จนะ เป็นดาวที่ 55 นะครับ ก็นานแล้วนะเกมนี้ ไม่เจอกันนานนะ ยังโยนเหมือนเดิมเลยนะครับ ตายไป 9 ตัวนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการเดินเกมของเซฟิล่านะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
You have defeated an enemy. You have been.